เหมือนเดิม
มาปิด เอาอะไร โอ้ยเราเต็มตีเลยนะ
สองรอบสองรอบสองรอบ
ชนะเลยเหรอ
เอาต่อไปสไลด์ข้าง ไปกลับไปกลับ ต่อไปหมุนไหล่ เออ จอกกลับจอกกลับจอกกลับ เอาต่อไปหมุนไหล่ด้านหลัง เออ เอาต่อไปเตะตาม เตะตาม จอกกลับมา เอาเตะระดับเข่า สูงขึ้นสูงขึ้น ต่อไประดับเอว ต่อไปด้านหลัง ระวังเพื่อนด้านหลังด้วย ระวังระวังกัน แล้วต่อไปด้านข้าง ไปเตะบิด แล้วต่อไปเข่าสูงอึบ ยก ยก ต่อไปฮิปปินอึบปึ้ง ฮิปเอา ต่อไปเข่าสูงเป็นทิศทาง ต่อไปสคิป ต่อไปฮอปสูงจำสูงจำสูง อ่าต่อไปเตะต่ำนะเร็วขึ้นนะถึงกลางแล้วก็ก้าวยาว อ่าถึงตรงกลางก้าวยาวหน่อยเออ เตะก้นเตะก้นเตะก้นถึงกลางก้าวยาว อ่าสไลด์ข้างสไลด์ข้างถึงกลางก้าวยาว สลับฝั่งสลับฝั่ง สลับฝั่งเองเออ เอาต่อไปดึง ก้าวย่อ บิดตัว อ่าถึงกลางแล้วก็ถึงกลางแล้วก็ต้องจอกไป อ่าต่อไปหาด้านข้าง ดึง ก้าวย่อ ย่อแล้วก็หมุนสลับฝั่ง ไป โอเคเสร็จแล้วเก็บ marker ไปกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่กลางสนาม เอาบอลมาด้วยเอาบอลมาสิบลูก